สวัสดีเช้าวันพุธที่ 29 กรกฎาคม 2020 กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา รวมถึงวันหยุดชดเชยที่เราได้หยุดกันไป มีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างในตลาดการเงินทั่วโลก เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็หยุดกันมายาว 4 วันนะครับ ก่อนที่จะมาเริ่ม ของตลาดการเงินทั่วโลกในวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย เดี๋ยวขอย้อนกลับไปที่สัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับ ว่ามีเหตุการณ์อะไรเนี่ยเกิดขึ้นกันบ้างนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีดาวโจนส์นะครับ ก็ปรับตัวลดลงนะครับ S&P 500 ก็ปรับตัวลดลง แล้วก็ NASDAQ 100 ก็ปรับตัวลดลงเช่นกัน คือพูดง่ายๆคือดัชนีหลักๆของตลาดหุ้นสหรัฐทั้ง 3 ดัชนีนะครับ ปรับตัวลดลงกันหมดในสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่ปรับตัวลดลงแรงที่สุดก็คือดัชนี NASDAQ 100 นะครับ เนื่องจากแรงเทขายทำกำไร ในพวกหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่เนี่ยยังมีออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยดัชนี NASDAQ 100 เนี่ยปรับตัวลดลงเป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกัน ปรับตัวลดลงไปประมาณ 1.5% นะครับ ส่วนดัชนี Stoxx 600 ของยุโรปนะครับ ก็ปรับตัวลดลงเช่นกันนะฮะ ลดลงไป 1.45% เป็นการปรับตัวลดลงเป็นสัปดาห์แรกนะครับ หลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาติดต่อกัน 3 สัปดาห์ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับ ตลาดหุ้นจีนนะฮะ CSI 300 เนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังปรับตัวลดลงอยู่ 0.86% เป็นการปรับตัวลดลงสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกัน ถ้าพอจำกันได้ย้อนกลับไปเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์นั้นเนี่ย ดัชนีตลาดหุ้นจีนเนี่ยก็ถือว่าปรับตัวลดลงแรงเช่นกันนะครับ สัปดาห์ที่แล้วก็ยังปรับตัวลดลงอยู่นะฮะ ก็ 2 สัปดาห์ติดต่อกัน ถัดมาเนี่ยดัชนีฮั่งเซ็งนะครับ ก็ปรับตัวลดลง 1.53% เป็นการปรับตัวลดลงสัปดาห์ที่ 2 เช่นเดียวกับตลาดหุ้นจีนนะครับ ส่วนตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะฮะ ดัชนีนิเคอิเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเปิดทำการเพียงแค่ 3 วันเท่านั้น ดัชนีก็เลยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อย 0.24% เนื่องจากวันพฤหัสกับศุกร์เนี่ยเขาหยุดไป ซึ่งตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็ปรับตัวลดลงกันเป็นส่วนใหญ่แล้วก็แรงอยู่เหมือนกัน เนื่องจาก ความสัมพันธ์ของ จีนแล้วก็สหรัฐเนี่ยมันตึงเครียดมากขึ้นนะครับ ต่างฝ่ายต่างสั่งให้ปิดสถานกงสุล ของ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันเลยทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันดูแบบตึงเครียดมากขึ้นนะครับ ส่วนตลาดหุ้นอินเดียนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ ดัชนี Nifty 50 ของอินเดียเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถึง 2.68% ในสัปดาห์ที่ผ่านมา และเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นสัปดาห์ที่ 6 ติดต่อกันเลยนะครับ อินเดียเนี่ย <coughs> สถานการณ์ต่างๆนะครับ มันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะฮะ ตัวเลขผู้ติดเชื้ออะไรต่างๆก็ยังพุ่งขึ้นต่อเนื่องนะครับ แต่เหมือนกับว่า เขาก็ใช้ชีวิตกันต่อไปนะครับจะติดก็ติดไปนะฮะแล้วก็ยังมีเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยไหลเข้ามาในอินเดียเนี่ยค่อนข้างต่อเนื่องนะครับส่วนตลาดหุ้นไทยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวลดลงไปประมาณ 1.37% ก็ไทยเนี่ยก็เหมือนสลับกันไปอะสัปดาห์นี้บวกเล็กน้อยอีกสัปดาห์นึงก็ปรับตัวลดลงดัชนีเนี่ยค่อนข้างเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะฮะเคลื่อนไหวอยู่แถวๆประมาณสัก 1,350 จุดเนี่ยบวกลบนะครับตอนนี้อยู่ในกรอบประมาณนี้ เดี๋ยวขอสรุปเป็นข้อๆอีกนิดนึงนะครับว่ามันมีการเคลื่อนไหวอะไรที่สำคัญในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ประเด็นที่1นะฮะความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาสหรัฐเนี่ย สั่งปิดสถานกงสุลจีนในเมืองฮุสตันรัฐเท็กซัสนะครับจีนก็มีการตอบโต้ด้วยการสั่งปิดสถานกงสุลสหรัฐในเมืองเฉิงตูด้วยเช่นกันในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ประเด็นที่2นะครับฮ่องกงเนี่ยจะเปิดดัชนีหุ้นตัวใหม่นะครับหรือฮั่งเส็ง Tech Index ซึ่งก็เปิดตัวไปละในวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยดัชนีนี้เนี่ยนะครับจะเป็นดัชนีที่รวมหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ที่สุดในฮ่องกงนะครับ30 อันดับแรกนะฮะคือบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นบริษัทจีนที่มาจดในฮ่องกงนั่นแหละแต่ว่าหลักๆก็คือมันเป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ30 อันดับแรก ประเด็นถัดมานะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังมีข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีนเนี่ยเข้ามาในตลาดอย่างต่อเนื่องนะครับโดยที่เป็นข่าวที่ใหญ่ๆหน่อยในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็คือข่าวที่ทาง แอสตราเซเนกาเนี่ยพัฒนาร่วมกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับได้มีออกรายงานของความคืบหน้าของการพัฒนาวัคซีนออกมานะครับแต่ดูเหมือนว่าข่าวพวกความคืบหน้าในการพัฒนาวัคซีนอะไรอย่างเงี้ย มันยังส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นอยู่นะครับแต่ว่ามันส่งผลบวกเนี่ยเริ่มลดลง นะครับ ถัดมานะครับ เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้วนะครับการประชุม EU Summit ที่เป็นการประชุมผู้นำในกลุ่มยูโรโซนนะครับสามารถ หาข้อสรุปได้นะฮะว่าเงินกองทุนเยียวยามูลค่า 750,000 ล้านยูโรนี้เนี่ย จะเป็นยังไงบ้างจะแบ่งเป็นส่วนไหนเป็นเงินอุดหนุนส่วนไหนเป็นเงินที่ให้กู้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับจบไปเรียบร้อยสุดท้ายนะครับประเทศไทยเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะถูกขึ้น watch list นะครับในฐานะประเทศที่เข้าข่าย แทรกแซงค่าเงินและจะต้องถูกจับตาเป็นพิเศษนะครับประเด็นนี้เนี่ยมันเลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงแรงอยู่เหมือนกันนะครับในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ภาพรวมหลักๆของสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับส่วนในช่วงที่เราหยุดชดเชยกันไปนะครับมันก็มีความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นต่างๆดังนี้นะครับเดี๋ยวผมขอสรุปให้สั้นๆแล้วกันนะครับว่ามีประเด็นอะไรบ้าง มาที่ตลาดหุ้นสหรัฐก่อนนะครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ยังปรับตัวลดลงอยู่นะฮะในวันอังคารที่ผ่านมาโดยดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวลดลงไปประมาณ205จุดหรือ 0.77% S&P 500 ลบไปประมาณ 20.9 จุดหรือประมาณ 0.65% แล้วก็ NASDAQ 100 ก็ลบลงค่อนข้างแรงนะครับลบไป 141.87 จุดหรือประมาณ 1.33% นะครับพวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็พวกเซมิคอนดักเตอร์นะครับยังถูกเทขายทำกำไรระยะสั้นกันออกมาอยู่นะครับ ส่วนปัจจัยเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับมันมีการประกาศตัวเลขความเชื่อมั่นของผู้บริโภคประจำเดือนกรกฎาคมออกมานะครับโดยตัวเลขนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่สำรวจโดย Conference Board ตัวเลขออกมานะครับที่ 92.6 จุดน้อยกว่าที่ตลาดคาดไว้นะฮะตลาดเนี่ยคาดไว้ที่ 94.5 จุดและลดลงจากเดือนมิถุนายนที่อยู่ที่ 98.3 จุดปัจจัยหลักเลยเนี่ยที่ทำให้ผู้บริโภคชาวอเมริกันนะครับมีความเชื่อมั่น ลดลงนะฮะมันมาจาก การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่นะครับโดยเฉพาะในรัฐอย่างมิชิแกนฟลอริดาเท็กซัสและก็แคลิฟอร์เนีย รัฐเหล่านี้เนี่ยพอตัวเลขของ ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคมันปรับลดลงค่อนข้างเยอะเนี่ยมันเลยทำให้ภาพรวมเนี่ยลดลงมาทั้งหมดนะครับ ก็ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อดัชนีหุ้นได้นะฮะเพราะว่าถ้าผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นที่ลดลงเนี่ยมันจะส่งผลให้เขาเนี่ย มีการใช้จ่ายหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่ลดลงเช่นกันเพราะเขามีความกังวลต่ออนาคตก็อาจจะแบบแทนที่เอาเงินไปใช้ก็เก็บไว้ก่อนดีกว่าหรืออะไรประมาณนี้นะครับส่วนผู้กำหนดนโยบายนะครับทางสภาคองเกรสนะฮะตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเจรจากันอยู่ว่าจะมีนโยบายเยียวยาอะไรออกมาทดแทนนะครับจากเดิมนี้เนี่ยที่เขาจะมีจ่ายให้ผู้ว่างงานนะครับสัปดาห์ละ600เหรียญ ก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ 2,400 เหรียญนะครับเงินตัวนี้เนี่ยก็ครบกำหนดไปแล้วนะครับเขาต้องหาตัวใหม่มาทดแทนซึ่งคงไม่ดีเท่าเดิมหรอกนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ต่างๆอะไรเนี่ยมันก็ปรับตัวดีขึ้นแล้วนะครับจะให้จ่ายเยอะเท่าเดิมก็คงไม่ไหวนะครับตอนนี้รอดูว่าสุดท้ายแล้วนะครับเขาจะเคาะออกมาเป็นที่ตัวเลขเท่าไหร่นะฮะ เมื่อวันที่ผ่านมานะครับหุ้น พวกที่เกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์นะฮะโดยเฉพาะพวก REIT นะฮะที่เกี่ยวกับพวก ออฟฟิศให้เช่าหรือว่า พวกที่เกี่ยวกับ Data Center อะไรประมาณนี้เนี่ยในสหรัฐนะครับก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าพวกหุ้นในกลุ่ม เทคโนโลยีขนาดใหญ่อย่างพวก Apple Microsoft แล้วก็ Amazon อะไรพวกนี้ปรับตัวลดลงกันหมดส่วนใหญ่ก็ลดลงในระดับประมาณสัก 1% ขึ้นไปกันทั้งหมดนะครับ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะฮะ เริ่มที่ตลาดหุ้นจีนแล้วกันนะครับดัชนีหุ้นจีนก็ วันศุกร์นะฮะลงแรงเลยลบไป 4% กว่านะครับก็เรื่องที่ว่ามีการสั่งปิดสถานกงสุลสหรัฐในเมืองเฉิงตูเนี่ยแหละนะครับหุ้นจีนเลยลงแรงเลยแต่ว่าพอมาวันจันทร์กับอังคารนี้เนี่ย ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ก็ไม่ได้มากอะไรนักนะครับ ปัจจัยหนึ่งที่เข้ามากดดันตลาดหุ้นจีนเพิ่มเติมเนี่ยนอกจากเรื่องความสัมพันธ์กับสหรัฐที่ตึงเครียดเนี่ยก็คือเรื่องตัวเลขผู้ติดเชื้อในจีนนะครับอยู่ดีที่มันก็พุ่งขึ้นมานะฮะ เขาสามารถรักษาระดับผู้ติดเชื้อต่อวันเนี่ยอยู่ในระดับแบบต่ำกว่า10รายได้มาต่อเนื่องนะครับแต่ล่าสุดนี้เนี่ยไม่ใช่ละ อยู่ดีมันพุ่งขึ้นมาแบบระดับประมาณ 50-60 คนแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามากดดันเพิ่มแต่จีนเนี่ย นักลงทุนทั่วโลกก็ค่อนข้างเชื่อมือนะครับว่าควบคุมได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับปัจจัยนี้เนี่ยก็เลยไม่ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นมากนักนะครับแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนเนี่ย ให้ความกังวลอยู่เหมือนกันนะครับ มันมีการเปิดเผยถึงตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจออกมาอยู่ตัวหนึ่งนะครับ จะเรียกตัวเลขเศรษฐกิจดีไหม มันเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐนะครับ ที่จีนเนี่ย ได้ไปเซ็นข้อตกลงทางการค้าระยะที่ 1 เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ คือทั้งปีเนี่ยเขาต้องซื้อสินค้าจากสหรัฐเนี่ยประมาณ 170,000 ล้านเหรียญ แต่ว่าตัวเลขครึ่งปีที่ผ่านมานะครับ จีนเนี่ยเพิ่งสั่งซื้อสินค้าจากสหรัฐไปประมาณ 39,000 ล้านเหรียญเท่านั้นนะฮะ คือยังอีกเยอะมากๆเลยนะครับ อีกประมาณ 130,000 ที่ยังต้องซื้อในครึ่งปีหลังนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าครึ่งปีแรกนี้เนี่ยมันเกิดการปิดเมืองหรืออะไรต่างๆเกิดขึ้นนะครับ เลยทำให้การค้าระหว่างประเทศเนี่ยชะงักกันไปหมดนะครับ แต่ก็เชื่อว่าครึ่งหลังเนี่ยทางจีนก็คงจะเร่งสั่งสินค้าจากสหรัฐเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ แต่จะครบไอ้ที่ได้เซ็นข้อตกลงกันไว้หรือไม่เนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมาที่ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ ประเด็นที่ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วละที่เรื่องที่ว่าฮ่องกงนี้เนี่ยจะเปิดไอ้ดัชนีตัวใหม่ที่ชื่อว่าฮั่งเส็ง Tech Index นะครับ วันจันทร์เป็นการเปิดซื้อขายวันแรกนะฮะ เปิดมาไม่สวย ลบแรงเลยนะฮะ ลบไปถึง 1.28% นะครับ แต่พอในวันอังคารนะครับ ก็ฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะฮะ โดยบวกไปถึง 3.5% เลยทีเดียว อันเนี้ยผมต้องขอเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนว่าฮั่งเส็ง Tech Index นะครับ ถึงแม้จะเปิดทำการวันแรกในวันจันทร์ที่ผ่านมาก็จริง แต่ว่าดัชนีของเขาเนี่ย เขาใช้วิธีคำนวณโดยเอาข้อมูลตั้งแต่แบบช่วงสิ้นปี 2014 มาใช้นะครับ โดย ตัวเลขเมื่อตอนสิ้นปี 2014 เป็นเท่าไหร่นี้เนี่ย เขาจะเอาตัวเลขเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ 3,000 จุดของดัชนีนะครับ พอมาล่าสุด ที่มีการซื้อขายในวันจันทร์ที่ผ่านมาจนถึงวันอังคารที่ปิดไปเนี่ย ดัชนีฮั่งเส็ง Tech Index นะครับ อยู่ที่ 7,012.62 จุด หรือพูดง่ายๆคือ ในช่วงประมาณสัก 5 ปีครึ่งที่ผ่านมานะครับ <coughs> ดัชนีตัวนี้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 133% ถือว่าหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีในจีนนะครับ ที่มาจดในฮ่องกงนี้เนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ถือว่าโอเคมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ตามแบบการเติบโตของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั่วโลกนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ว่าจะมองย้อนหลังนะครับ ก็ให้ผลตอบแทนที่ดี ปัจจุบันนะครับ ถึงแม้จะมีการปรับฐานหรืออะไรนะครับ แต่ก็ถ้านับในช่วงตั้งแต่ year to date จนถึงตอนนี้ก็ให้ผลตอบแทนที่ดี มองไปข้างหน้าในอนาคตนะครับ หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีก็ยังถือว่าน่าสนใจในการลงทุนมากที่สุดอยู่เช่นเดิมนะครับ ก็เอเชียนะครับ เดี๋ยวขออีกที่หนึ่งที่ อิน <coughs> เดียแล้วกัน เรื่องเยอะนิดนึงนะครับ พอดีหยุดกันไปหลายวันนะครับ อินเดียนี้เนี่ย จริงๆ ดัชนีเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมาได้ถึง 1.5% นะฮะทั้งที่ภาพรวมเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยพุ่งไม่หยุดนะครับ อันนี้เนี่ยที่ผมจะมาเล่านะครับมันเป็นเรื่องความเคลื่อนไหว ทางด้านการเมืองระหว่างประเทศละกันนะฮะ ล่าสุดนะครับ หัวเว่ยนะฮะบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ของจีนเนี่ยได้มีการปรับลดรายได้จากประเทศอินเดียลงเนี่ยถึง 50% เลยทีเดียว มาอยู่ใน range ประมาณสัก 350-500 ล้านเหรียญนะครับสำหรับปี 2020 แล้วก็จะมีแผนลดการจ้างพนักงานอินเดียลงเนี่ย 60-70% เลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ความสัมพันธ์ของ2ประเทศนี้ตึงเครียดมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทางฝั่งอินเดียเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับก็มีการตอบโต้ออกมาเช่นกันนะครับโดยอาจจะมีการแบนแอปพลิเคชันของจีนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเดิมนะครับเขาแบนไปที่แอปพลิเคชันประเภทเกี่ยวกับพวกสังคมออนไลน์เป็นหลัก ล่าสุดนี้เนี่ยเขาจะแบน แอปพลิเคชันประเภทเกมนะครับอย่าง PUBG นะครับหรือแอป e-commerce ชื่อดังอย่าง AliExpress ด้วยนะครับ ก็ถือว่า2ประเทศนี้เนี่ยความสัมพันธ์ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับยังค่อนข้างตึงเครียดนะครับ มาที่ตลาดหุ้นยุโรปนะครับตลาดหุ้นยุโรปก็ปรับตัวลดลงกันเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยนะครับแต่ก็ย้ำนะครับเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แล้วก็วันอังคารที่ผ่านมานะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นิดเดียวเท่านั้นต่างจากวันศุกร์ที่ปรับตัวลดลงไปถึง 1.7% นะครับเอาล่าสุดแล้วกันวันอังคารนะครับดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ 1.53 จุดหรือ 0.42% นะครับก็ขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หุ้นในกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยโดยเฉพาะสินค้าหรูหราเนี่ยปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงนะครับโดยเฉพาะ หุ้นหลุยส์วิกตองนะครับเขาได้ประกาศ ผลการดำเนินงานไตรมาส 2 ออกมาแล้วก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงเลยทีเดียวลดลงมาถึง 35% นะฮะสำหรับยอดขาย ในไตรมาส 2 ที่ผ่านมา หลักๆนะครับมันมาจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ทำให้การท่องเที่ยวนะครับมันหยุดชะงักไปมีการปิดเมืองนะครับร้านค้าอะไรก็ต้องปิดไปนะครับยอดขายก็หดตัวแรงนะครับแต่ว่ามันก็มีสัญญาณการฟื้นตัวในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ว่ายอดขายเนี่ยมันฟื้นตัวได้ค่อนข้างแรงทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะในจีนนะครับมีการยอดขายในจีนเนี่ยฟื้นตัวได้ดีที่สุดเลยนะครับ ก็มาที่ <coughs> สินทรัพย์ที่เรียกได้ว่าร้อนแรงที่สุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงวันจันทร์อังคารที่ผ่านมาด้วยนะครับนั่นคือทองคำนะฮะ ทองคำเนี่ยในวันจันทร์นะครับมาปิดที่ระดับ 1,942 เหรียญปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า 2% นะครับจากการอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์นะครับมาในวันอังคารก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อ ทองคำมาปิดที่ 1,958 เหรียญหรือบวกขึ้นมาได้อีกถึง 16 เหรียญเลยทีเดียวก็เกือบๆ 1% นะครับแต่ว่าค่าเงินดอลลาร์ index เนี่ยก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับตอนนี้เนี่ยราคาทองคำนะครับค่อนข้างฮอตเลยทีเดียวแต่ว่าการเคลื่อนไหวในวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ความผันผวนเนี่ยเริ่มสูงขึ้นละนะฮะนักลงทุนเนี่ยต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยถึงแม้ปัจจัยต่างๆนะครับมันยังเกื้อหนุนราคาทองคำอยู่แต่ว่า การปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายๆสัปดาห์ติดต่อกันนะครับระยะสั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีความผันผวนที่เพิ่มมากขึ้นได้นะครับ ถัดมานะครับมาเป็นมุมมองในเรื่องของค่าเงินนะฮะอันนี้ได้มุมมองค่าเงินจากดร.โจ๊กจุติพลนะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มุมมองของค่าเงินนะครับสำหรับสกุลเงินเอเชียและเงินบาทในวันนี้เนี่ยคงจะต้องจับตาทิศทาง ของตลาดเงินพร้อมกันไปด้วยนะครับถึงแม้ว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันจะอ่อนค่านะครับแต่นักลงทุนเนี่ยก็อาจจะเลือกถือสกุลเงินที่ปลอดภัยก่อนที่จะมาถือเงินในแบบตลาดหุ้นเกิดใหม่อย่างไทยหรือว่า ค่าเงินสกุลอื่นอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นในช่วงนี้เนี่ยมันก็ยังอยู่ในภาวะที่แบบค่อนข้างผันผวนแล้วก็อยู่ในช่วงปรับฐานอยู่เช่นกันนะครับกรอบของค่าเงินบาทในสัปดาห์นี้นะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 31.35 ถึง 31.85 บาทต่อดอลลาร์นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเน้นไปทางอ่อนหรือไปทางแข็งซะมากกว่ากันนะครับถึงแม้ดอลลาร์จะอ่อนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า นักลงทุนเนี่ยจะหันมาถือค่าเงินในสกุล emerging market กันมากๆนะครับก็อาจจะเรียกไปถือสกุลอื่นอย่างเช่นยูโรหรือแม้แต่สวิสฟรังอะไรประมาณนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับตลาดหุ้นไทย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลดลงแรงเลย SET Index เนี่ยปรับตัวลดลงไปถึง 18.73 จุดหรือ 1.38% นะครับปัจจัยที่เข้ามากดดันหลักๆนะฮะมันมาจาก ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนวันพฤหัสที่ปรับตัวลดลงแรงรวมถึงตลาดหุ้นยุโรปที่ปรับตัวลดลงแรงด้วยเช่นกันในตลาดวันศุกร์นะครับ ประเด็นที่2เนี่ยเป็นประเด็นหลักที่เข้ามากดดันก็คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนนะครับที่มันย่ำแย่มากขึ้นนะฮะจีนได้ตอบโต้สหรัฐโดยออกคำสั่งให้ปิดสถานกงสุลสหรัฐในเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนนะครับ ส่งผลให้ตลาดเนี่ยปรับตัวลดลงแรงเป็นวันที่2ของสัปดาห์นะครับอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยที่เข้ามากดดันตลาดหุ้นไทยบ้างอยู่เหมือนกันก็คือ ในวัน ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันกำลังจะเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาว4วันนะครับ มันเลยทำให้นักลงทุนเนี่ยกังวลว่า4วันที่เราหยุดไปเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีขึ้นหรือเปล่าก็เลยเทขายหุ้นออกไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยกลับเข้ามาซื้อใหม่อะไรประมาณนี้นะครับปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเลยกดดันให้ตลาดหุ้นไทยนะครับปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะฮะ ถ้าภาพทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ SET Index เนี่ยลบไป 1.37% กลุ่มอุตสาหกรรมที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีมากที่สุดนะครับก็คืออิเล็กทรอนิกส์บวกขึ้นมา 7.4% ยานยนต์บวก 1.32% ท่องเที่ยวบวก 0.84% นะครับส่วนกลุ่มอุตสาหกรรมที่ปรับตัวลดลงแรงมากที่สุดนะครับก็คือสินค้าเกษตรลบไป 8.74% ธนาคารลบ 3.57% และก็สื่อลบไป 2.92% นะครับภาพรวมก็เป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอสรุปให้อีกครั้งนะครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงวันอังคารที่ผ่านมาด้วยเนี่ยมีปัจจัยอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ราคาทองคำนะครับร้อนแรงจริงๆปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดก็มาปิดที่ระดับ 1,958 เหรียญนี่พูดถึงราคาทองคำของตัวสปอตนะครับแต่ว่าการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีความผันผวนหนักขึ้นแล้วนะครับระยะสั้นนักลงทุนก็ต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นนะครับ ประเด็นที่2นะครับตลาดหุ้นทั่วโลกในช่วง3วันทำการที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวลดลงกันเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีสหรัฐนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเหลือเกินนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับ สิ่งที่นักลงทุนต้องจับตาต่อจากนี้นะครับก็คือนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจตัวใหม่ของสหรัฐนะครับที่จะออกมาทดแทนตัวเก่าที่ว่ามันครบกำหนดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่แน่นอนนะครับว่านโยบายตัวใหม่เนี่ยมันคงจะไม่แรงเหมือนตัวเก่านะครับแต่ว่า มีก็ดีแล้วนะครับสุดท้ายนะครับความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนนะครับเราต้องมาดูพัฒนาการกันต่อไปนะครับว่าจะ เขาเรียกว่าไงลามไปถึงพวกเกี่ยวกับเรื่องการค้าหรืออะไรด้วยหรือเปล่านะครับเพราะเรื่องการค้าเนี่ยสำคัญมากสำหรับเศรษฐกิจทั่วโลกในช่วงนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่รับฟังนะครับวันนี้ยาวนิดนึงนะครับเนื่องจากมีประเด็นเยอะเราหยุดกันไปหลายวันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ